ประกาศใช้แล้วงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีหยังแน่ตามไปเบิ่งเลยค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพบมาพ้อกันกับคุณนายกระจายข่าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายกระจายข่าวนำแน่เด้อค่ะ และเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮามาเข้าเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ประกาศใช้แล้วนะคะ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เมื่อวันที่สองมีนาคม นายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจ การเกษตรนะคะ หรือสคกนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่านะคะ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีวงเงินประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท เป็นงบประมาณของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วงเงินรวม หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท จำแนกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ กลุ่มงบประมาณจ่ายบุคลากรภาครัฐนะคะ จำนวน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหก ล้านบาทค่ะ และสองนะคะ กลุ่มงบประมาณ จ่ายของกระทรวงนะคะ และหน่วยงานนะคะ สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ งบประมาณรายจ่ายบูรณาการนะคะ สิบสี่ แผนงานกสเกี่ยวกับเกี่ยวข้องนะคะ รวม แปด แผนงานนะคะ วงเงินรวม สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทนะคะ โดยงบประมาณส่วนใหญ่อยู่ที่แผนงาน แผนการบริหาร การจัดการทรัพยากรน้ำนะคะ วงเงิน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท และสี่นะคะ กลุ่มงบประมาณรายจ่ายพื้นที่นะคะ วงเงิน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่ ล้านบาทค่ะ สำหรับแผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะ ฐานราก ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสี่ แผนงานบูรณาการนะคะ มีนายจุลินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานกรรมการและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ โดยสคก เป็นเจ้าภาพมีหน่วยงานที่รับผิดชอบการบูรณาการร่วมกัน หก กระทรวงนะคะ ยี่สิบสี่ หน่วยงาน งบประมาณรวมทั้งสิ้นนะคะ สามพันสิบแปด ล้านบาท ประกอบด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หนึ่งพ พันหกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท กระทรวงมหาดไทย หนึ่งพันสามสิบสี่ ล้านบาท กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท กระทรวงพาณิชย์ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านบาท กระทรวงอุตสาหกรรม สี่สิบสอง ล้านบาท กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สามสิบสาม ล้านบาท โดยมีหลักการในการดำเนินการคือ ดูแลและยกระดับประชาชน ผู้มีรายได้น้อยให้มีความเข้มแข็ง เพื่อลดปัญหาความยากจนของประชาชน คาดว่าประชาชนที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนจะลดลงบ่น้อยนะคะกว่าร้อยละสิบ ด้านนางสาวทัศนีเมืองแก้วนะคะ รองเลขาธิการสสกนะคะ กล่าวเสริมว่าแผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ได้กำเนิดแนวทางในการดำเนินงานให้ควบคุมตลอดห่วงโซ่อุปทานนะคะ ประกอบด้วยนะคะ หนึ่ง พัฒนาศักยภาพประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะคะ คือต้นทางนะคะ โดยดำเนินงานให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายเข้าถึงแหล่งทุนและที่ดินทำกินบ่น้อยกว่า สองแสน รายนะคะ จัดที่ดินให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั้ง เจ็ดสิบสอง จังหวัดนะคะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากด้วยกองทุนชุมชน เพื่อให้สมาชิกกู้ในอัตราดอกเบี้ยบ่เกินตามกฎหมายกำหนดนะคะ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ลดปลดหมดหนี้นะคะ พร้อมทั้งดำเนินการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพบ่น้อยกว่า ห้าแสน ราย พัฒนาองค์ความรู้ผ่านศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรพัฒนาเกษตรกรนะคะ ปราดเปรื่องส่งเสริมและสร้างทักษะอาชีพให้ในและนอกภาคเกษตรเป็นต้นนะคะ สองนะคะ พัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มและผลิตภัณฑ์ชุมชน กลางทางนะคะ ประกอบด้วยพัฒนากลุ่มเกษตรกรนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย กลุ่มนะคะ พัฒนาผู้ประกอบการบ่น้อยกว่า สองหมื่นสี่พัน ราย ในการผลิตสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์โอท็อปและพัฒนาผลิตภัณฑ์บ่น้อยกว่า ห้าพันเก้าร้อย ผลิตภัณฑ์ โดยส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตรกรในระดับชุมชนนะคะ และภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ มาสร้างสรรค์นะคะ สาม พัฒนาระบบบริหารและการจัดการกลไกการตลาดนะคะ หรือปลายทางนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้จากการจำหน่ายสินค้าชุมชน ร้อยละสิบ โดยส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร พัฒนาศักยภาพ การดำเนินธุรกิจของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และธุรกิจชุมชน สร้างศักยภาพผู้ประกอบการค้าส่ง ค้าปลีก การค้าธุรกิจชุมชน ตลาดออนไลน์ พัฒนาระบบประกันภัย และติดตามประเมินผล ภายใต้แผนงานบูรณาการ พัฒนาและส่งเสริม เศรษฐกิจฐานราก ทั้งนี้นะคะ งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เน้นขับเคลื่อนนะคะ การกิจโครงการ แผนงานให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลสัมฤทธิ์ ส่งผลให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี รายได้สุทธิ ทางการเกษตรเพิ่มขึ้น สถาบันเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีความสามารถในการดำเนินธุรกิจ สินค้าเกษตร ได้รับการยกระดับคุณภาพมาตรฐาน และสร้างมูลค่าเพิ่ม รวมทั้งทรัพยากรเกษตร มีการบริหารจัดการอย่างเหมาะสม ได้รับการอนุรักษ์ปรับปรุงนะคะ และฟื้นฟูให้เกิดความสมดุลอย่างยั่งยืนค่ะ และทั้งเบิดนี้นะคะก็คือรายละเอียดนะคะของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ช่องก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน และหากท่านมักข่าวสารดีๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆมื้อนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคน จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สากล สวัสดีค่ะ